สวัสดีค่ะ สวย พอดีเดินผ่านมาเห็นดอกไม้สวยไหมคะ โอ้ยสวยจังเลย สวยมาก ดอกซากุระ ว่าไป ดอก ภาษาเดนมาร์กเรียก คริสแบร์ English is คริส อะไรแปล คริสเบอร์รี่ สีชมพูสวยงามมาก ที่บอกว่าเห็นข้างๆทางแล้วว่าจะถ่ายให้ดูนี่ค่ะ เห็นข้างทางแล้ว นี่ค่ะ อุ้ยย้อน แสงเข้า สวยงามมากเลย อยากให้ดู อันนี้อยู่ข้างนอกรั้วค่ะนะ อยู่ข้างนอกถนน แต่เห็นมันสวย นี่ค่ะ สวยมาก มันทั้งหมด2สวน คนละบริษัทกันที่บ้านนะ โอ้ยสวยงามมากเลย นี่สีขาว พอดีลมแรง มันใกล้จะ มันจะหล่น ถ้ามันไอ้นู่นเนาะ มันจะร่วง ไม่ใช่มันจะหล่น ถ้ามันบานมากๆเนี่ย ถ้าลมพัดมากๆเนี่ย มันจะร่วงลงเลย ถ้าดอกมันแก่มันบานมากน่ะ สองต้นสีชมพูสวยงาม ตัวจริงสวยมาก แล้วไอ้นี่ สีขาว สองต้น สีขาวสองต้นค่ะ สวยมาก โอ้ย ดู สองต้น สวยงามจริงๆแล้วแบบขาว โอ้ย แต่มีนะคะ ถ้าในเมือง อยู่ในโบสถ์คริสต์น่ะ มันจะเป็นสวนเลย แต่ยังไม่ได้ไป ถ้าลมแรงแบบนี้นะ มันคงจะหล่นหมดแล้ว โอ้โห แบบ สวยงาม ดูค่ะ ดูค่ะ ดูต้นฝั่งด้านโน้นคือจะสวยเลย สวยจริงๆ สวยมาก โอเคนะคะ ถ่ายให้ดูว่ามันสวย โอ้โห ต้นแล้วแบบแผ่มาก ถ้าเข้าไปถ่ายข้างในมันก็ไม่ได้สวยเหมือนถ่ายข้างนอกหรอกโอ้โห ดูโอ้ยอันนี้ แดดโลแดด แดด แดดล่มนะ มันบดอ่ะ ดู สวยงามจริงๆเลยถ่ายให้ดูค่ะ ข้ามถนน สวัสดีค่ะ ไปดูดอกไม้มาแล้วก็ ตอนนี้แดดออกละ เริ่มแดดออกก็จะเดินไปหาดอกไม้อีกนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้เดินดูดอกไม้แล้วก็พอดีเดินมาบ้านลูกชาย แล้วตอนนี้ก็จะเดินไปหาต้นดอกไม้อีก มันเข้าไปในสวนเขาไม่ได้ ไม่ใช่เข้าไปไม่ได้หรอกแบบ เขา ไม่มีคนอยู่นะ ก็เลยถ่าย ข้างนอกรั้ว พอดีเดินมาส่งของ ลูกชาย ก็เลยถ่ายวิวให้ดู ว่าเป็นแบบไหน อันนี้ แถวบ้านนะคะ แถวบ้านอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านขวามือก็จะไปเป็น airport หน้า summer แล้วแบบ ดอกไม้มันจะสวยงามมาก ดูดอกนี้ สีชมพูโอ้ย ถ่ายวิวให้ดูค่ะ แบบสวยมากดู อันนี้นอกรั้วค่ะนะคะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้สวยดู สวยงาม อุ้ยหอมด้วย เดินผ่านและหอมค่ะ เดินผ่าน